ความพร้อมเพรียงของหมู่ก่อให้เกิดความสุข พระพุทธพจน์บทนี้สะท้อนให้เห็นว่า หมู่คือส่วนรวม หากมีความสามัคคีกันนั้นย่อมก่อให้เกิดความสุข เพราะจะมีแต่ความก้าวหน้าความเจริญ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ในการถวายพระอภิบาลของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีก็ทรงเห็นความสามัคคีเป็นเรื่องสำคัญ ดังที่ทรงมีกระแสพระราชดำรัสทางวิทยุกระจายเสียงแก่ประชาชนชาวไทย เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เพื่อทรงขอบใจประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จตลอดทางอย่างเนืองแน่นในวันที่เสด็จถึงพระนคร มีความตอนหนึ่งว่า ในวันที่ข้าพเจ้าเล่าเรียนอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ข้าพเจ้ามีความคิดถึงท่านอยู่เสมอ จึงได้พยายามเล่าเรียนให้ดีที่สุดที่จะทำได้ เพื่อมาอยู่ร่วมมือกับท่านทุกคนในการส่งเสริมความเจริญของบ้านเมือง เราท่านทั้งหลายคงเห็นอยู่ว่า แม้ว่าสงครามจะสิ้นสุดไปแล้ว ความทุกข์ยากก็ยังมีอยู่ทั่วไปในโลก ซึ่งรวมถึงบ้านเมืองไทยที่รักของเราด้วย แต่ข้าพเจ้าเชื่อว่า ถ้าคนไทยทุกคนถือว่าตนเป็นเจ้าของชาติบ้านเมือง และต่างปฏิบัติหน้าที่ของตนได้ดีด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และถูกต้องตามทำนองคลองธรรมแล้ว ความทุกข์ยากของบ้านเมืองก็จะผ่านพ้นไปได้ ข้าพเจ้าจึงขอร้องท่านทุกคนได้ร่วมมือกันทำหน้าที่ของตนโดยขยันขันแข็ง และขอให้มีความสามัคคีกลมเกลียวกันจริงๆเพื่อชาติจะได้ดำรงอยู่ในความวัฒนาถาวรสืบไป